สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีนะครับผมวันนี้นะครับผมก็ มาพบกับเบ้าแข้งนะครับผมตัวนี้นะครับ เป็นการตีบ่าแข้งนะครับผมหรือที่หลายคนเรียกว่า ตีเบ้าแข้งนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะวางกล้องครับไว้ให้ทุกคนเห็นนะครับ ให้ เอฟ ซี ดูนะครับว่าการตีบ่าแข้งนะครับ เอฟ ซี หลายท่านถามว่าตีแล้วจะตรงเหมือนเดิมไหมนะครับผม ก็เราวัดศูนย์เดิมนะครับผมนี่ครับ ตอนนี้เราตั้งศูนย์อยู่นะครับศูนย์เบ้าแข้งเดิมนะครับ เราจะทำการล้วงคว้านออกไปนะครับ คว้านเบ้าแข้งออกไปนะครับ แล้วก็จะตีบ่าใหม่นะครับเพราะว่าบ่าแข้งลูกค้าเนี่ยนะครับเนี่ยมาตีบ่านั้นเลยนะครับ บ่าหลวมนะครับผมเบ้าหลวมนะครับตรงนี้มันเป็นอลูมิเนียมส่วนตรงนี้เป็นเหล็กหล่อเอาไว้รัดลูกปืนนะครับพอหลวมแล้วแขนก็จะสั่นนะครับรถก็จะสั่นรอบไม่สูงแขนข้อเหวี่ยงปลายข้อเหวี่ยงคนข้อเหวี่ยงขาดง่ายนะครับตัวนี้ลูกค้านะครับ เป็นช่างประจำเอามาทำนะครับตีซ้ายขวาเลยนะครับผมเดี๋ยวเราตั้งศูนย์ดูกัน นะครับผมนี่ครับ ก็ตัวนี้ครับจะเป็นศูนย์นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ถือว่านิ่งมากเลยครับนี่ครับ นี่ครับไม่กระดิกเลยครับ ถือว่านะครับนิ่งจัดเลยนะครับ เพราะว่านะครับ มันมีการสีนะครับนี่ครับ อ่ามีการสีนะครับ มันเป็นการสั่นสะเทือนนะครับผมแต่ความเบี้ยวครับไม่เบี้ยวครับนิ่งครับ นี่ก็คือบ่าแข้งเดิมลูกค้านะ บ่าแข้งเดิมนะครับที่มันหลวมนะครับ มีการสั่นประมาณ หนึ่งถึงสอง ขีดนะครับผม มันหลวมแล้วมันก็ไม่กลมนะครับผมเพราะว่าข้อเหวี่ยงมันใส่โยกซ้ายขวามันก็จะเป็นวงรีนะครับผมพอเป็นวงรีปุ๊บนะครับ มันก็รัดลูกปืนได้ไม่แน่นนะครับพอรัดไม่แน่นก็ วิ่งข้อเหวี่ยงขาดกันนะครับอันนี้ลูกใหญ่นะลูกหกหกเลยนะครับเนี่ยเบ้าแข้งควานไว้เจ็ดสองเลยนะครับผม ก็นะครับ ขั้นตอนต่อไปครับหลังจากที่เราตั้งศูนย์เบ้าเดิมแล้วนะครับผม เอฟ ซี ส่งมาตีทุกวันเลยครับวันละหลายคู่ครับเพราะว่านะครับสายช่างสายทำรถเองอะใหม่ๆอะ งานต้องแบบว่า เน้นหน่อยนะครับต้องร้อยเปอร์เซ็นต์อะนะ ตีไปเนี่ยต้องตรงต้องร้อยเปอร์เซ็นต์อะห้ามบิดห้ามเบี้ยวห้ามโยเลยนะครับผม เพราะว่าถ้าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อะมือใหม่ด้วยประกอบด้วยบวกกับงานไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกชิ้นอะมันจะทำให้เราประกอบยากเซ็ตยากครับแต่ถ้าเป็นช่างที่เขาเก่งๆแล้วนะ ที่เขาพอมีประสบการณ์มีฝีมือแล้วอะนะครับเขาก็จะสามารถปรับแต่งได้นะครับสามารถเว้านิดเจียหน่อยได้ลงได้แก้ไขหน้างานได้นะครับแต่สำหรับมือใหม่เนี่ยสำคัญเลยครับตรงเนี้ย บางคันนะครับถ้าตีห่างนะครับ ประกบแข้งแล้วหนืดหมุนไม่ได้นะครับผม อ่า หมายความว่าซ้ายขวามันห่างกันนะครับก็คือ มันโยกันแหละนะนิดหน่อยอะนะครับไอ้เบ้าเดิมมันก็โยนะครับเพราะว่ามันเบี้ยวนะครับผมมันหลวมแล้วนะครับแต่ว่ามันหลวมแล้วมันโยมันก็สั่นนะครับผม อาจจะมีแบบดังนิดๆนะครับแต่ถ้าเกิดตีไปใหม่แล้วมันแน่นเนี่ยแล้วมันโยเนี่ยนะครับมันจะหนืดนะครับหมุนไม่ได้เลยนะครับสองเลยนะครับ ข้างนี้สำคัญนะครับข้างคลัตช์ถ้าเกิดว่า มันถอยหลัง นะครับมันถอยหลังนะครับเฟืองมันจะขบกันนะครับ มันจะหอนเครื่องจะหอนนะครับสตาร์ทหอนวูดเลยนะครับวีดเลยเฟืองมันขบกันนะครับผม อ่าถ้าเกิดว่ามันห่างกันเกินมันก็ดังนะครับผมอันเนี้ย ก็เป็นงานนะครับผม ค่อนข้างละเอียดอะนะครับ ก็ผมตีราคาสูงหน่อย นะแต่ว่า งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้นะครับ เอฟ ซี ลูกค้าก็ชอบเอาไปประกอบทีเดียวจบเลย นะครับบ่าแข็งพิเศษด้วยแน่นด้วยนะครับ ใส่ข้อเหวี่ยงก็ แล้วแต่นะ บางคนก็สั่งตัวเลขไม่เหมือนกันผมจะบอกให้เลยว่า ลูกปืนข้อเหวี่ยงเวฟร้อยยี่สิบห้ารุ่นเนี้ยกับลูกปืนคลิกอ่ะ มันห้าสิบหกมิลนะครับมันห้าสิบหกมิลแต่ใครเอาลูกปืนซิ่งมาใส่ห้าสิบหกจุดห้า ห้าสิบหกจุดสี่จุดห้ามันก็จะตึงนะครับผมก็ต้องสั่งตัวเลขที่มัน มากหน่อยนะครับแต่ถ้าลูกปืนใครอ่ะบางบางค่ายผมเห็นอ่ะ มาไม่ถึงห้าสิบหกหรอกครับมา ห้าสิบห้าจุดเก้าหก ก็มีนะครับอันนั้นก็ต้องทำแข้งประมาณจุดเก้าสองเก้าสามนะครับแต่ถ้าของใครมาห้าสิบหกมิลพอดีวัดแล้วนะครับก็ทำไปเก้าห้าเก้าหกก็ใส่ได้ลนไฟใส่ได้ง่ายๆนะครับผมใครจะเอาตึงหน่อยก็สั่งก็เก้าสามเก้าสี่ก็ได้ลนไฟแน่นๆนะครับผม ส่วนใครจะเอาแบบว่า ข้างขวาตึงๆนะครับ เพราะว่าข้างขวาเนี่ย มันดูดเข้าง่ายนะครับข้างคลัตช์เนี่ย ข้างซ้ายมันดูดเข้ายากอยากจะให้แบบว่าลนไฟเบาๆแล้วเข้าก็สั่งได้ครับประมาณเก้าเจ็ดเก้าแปดนะครับเพราะว่าลูกปืนมันห้าสิบหกเราสั่งไปห้าห้าจุดเก้าเจ็ดเก้าแปดก็ได้นะครับ หรือถ้าใครไม่เข้าใจในเรื่องตัวเลขพวกนี้ ว่าพี่ลูกปืนผมเท่านี้ผมควรใช้แข้งเท่าไหร่ก็โทรมาปรึกษาได้นะครับสำหรับคนที่ส่งมาตีนะครับ มาทำเบ้าใหม่นะครับ ก็นะครับ ตีไปใส่ไม่ได้ หรืออะไรนะครับ ก็ ปรึกษากันได้นะครับหรือว่า ใครตีแล้วกลัวจะประกอบไม่ได้ล้างเกียร์กับคันสตาร์ทมาเดี๋ยวเราประกอบให้ด้วยเอาน็อตแข้งกลางมาด้วย นะครับเอาแข้งซ้ายขวามาแล้วก็ชุดคลัตช์มานะครับ เดี๋ยวเราจะตีเสร็จจะหมุนชามคลัตช์หมุนเวทดูให้เสร็จเลยนะครับ ก็ งานพวกนี้มันงานลงกลึงนะ เพราะว่าบางทีเอาไปใส่แล้วไม่เข้าใจอ่ะนะครับ ลนไฟไฟไม่แรงบางทีก็เข้าไม่ได้นะครับ อ่า บางคนก็เอาเข้าแบบร้อนบางคนก็เข้าแบบเย็น นะครับ จะเอา hot หรือ cool ก็ได้ครับบางคนร้อนก็ hot บางคนเย็นก็ cool นะครับผม very good ดีทั้งหมดนะครับผม ก็บางคนนะไฟลนร้อนแต่ว่ากว่าจะประกอบได้ต้องรอให้หายเย็น บางคนนะครับเอาข้อเหวี่ยงเข้าตู้เย็นห้องฟิตครึ่งชั่วโมง นะครับแล้วก็เอามาใส่ให้ลูกปืนหดเข้าก็มี บางคนก็ใช้สเปรย์เย็นฉีดก็มีนะครับ บางคนก็ใช้ น้ำยานะครับที่จุ่มลงไปแล้วมันเย็นเป็นไออ่ะมันทำให้ เหล็กหดแล้วใส่ง่ายก็มีนะครับแต่ละสไตล์ไม่เหมือนกันบางคนก็ไม่ร้อนไม่เย็นมีตัวดูดก็ดูดอย่างเดียวเลย นะครับดูดปั้ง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 น้ำมันทาเคาะซ้ายเคาะขวาเข้าไปก็มีนะครับ สำหรับบางคนผมเห็นช่างที่ว่ามืออาชีพส่วนมากเขาจะ ลนไฟแล้วก็ ใช้ตัวดูดก็ค่อยดูดครับหยอดน้ำมันดูดเข้าไปดูซ้ายดูขวานะครับ ก็ ทำได้ทั้งนั้นนะครับ ที่สำคัญคือนะครับ เบ้าแข้งนี่แหละนะครับสำคัญนะครับ เอียงนิดนึงก็ใส่ไม่ได้นะครับ เอียงเยอะนี่ก็ยิ่งใส่ไม่ได้เลยขนาดนิดนึงยังใส่ไม่ได้เลยครับเยอะก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ แต่ของเรานะครับ แข้งท่านมาตำแหน่งไหนนะครับ ผมตีให้ไปตำแหน่งเดิมแน่นอน แล้วเบ้าแข้งผมนะครับ ผมจะ คว้านออกให้ลึกที่สุดเลยเท่าที่จะลึกได้นะครับมันจะต้องแน่น ลูกปืนจะต้องแน่นทั้งลูกนะครับผม ก็ผมจะไม่คว้านแค่ครึ่งเดียวนะครับผมจะคว้านให้สุดยันอลูมิเนียมข้างล่างเลยนะครับ เนี่ยจะเอาให้ลูกปืนเข้าเยอะที่สุดนะครับเห็นไหมอลูมิเนียมขึ้นมาแล้วขาวๆอ่ะ เห็นไหมครับ อ่าเนี่ย นะครับเนี่ย ถึงอลูมิเนียมเลยนะครับ นี่ คว้านให้ลึกสุดใจอ่ะนะครับผมนี่ครับ ผมก็มีแบบนะครับยึดนะครับเนี่ยครับ แบบยึดนะครับพอผมคว้านเสร็จหมดเสร็จ ปุ๊บนะครับผมก็จะเอา เหล็กแข็งใส่เข้าไปแทนของเดิมนะครับ แล้วก็มาใส่แบบคว้านอีกมันก็อยู่ตำแหน่งเดิมของลูกค้าที่มานะครับ มันจะเบี้ยวได้อย่างเดียวก็คือแข้งลูกค้าเบี้ยวมานั่นเองนะครับมันถึงจะเบี้ยวถ้าแข้งลูกค้าไม่เบี้ยวมายังไงก็ตรงนะครับผม หลายคนถามว่าแข้งเดิมมันเบี้ยวได้เหรอนะครับ ก็มีคำถามนี้นะครับก็ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับ เอฟ ซี แข้งเดิมก็เบี้ยวได้นะครับถ้าเกิดถ้าเกิดเราไปแต่งมันนะแบบตัวเนี้ยนะเบี้ยวล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เนี่ยนะครับเห็นไหม มีการเชื่อมพอกมาเห็นไหมดามหัวมาอ่า พอดามหัวมานะครับ มันมีความร้อนนะครับ อ่าอลูมิเนียมก็ขยายตัว นะครับ เหล็กหล่อที่ถูกฝังก็เบี้ยวนะครับ แต่ทีเนี้ยมันจะเบี้ยวไปทางไหนก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าผมทำให้ไปต้องตรงเหมือนเดิมนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าผมใช้เบ้าแข้งเดิมๆนะครับ ผมจะมีแข้งเดิมๆเบิกศูนย์มาอันหนึ่งนะครับ ที่ยังไม่ได้ประกอบรถด้วย นะครับ เบิกมาใหม่เลยข้างสองข้างนะครับ ทุกรุ่นนะครับ เอาของเดิมมาวางก่อนนะครับ เอาของเดิมวางตั้งศูนย์เสร็จปุ๊บเอาของใหม่วางไป ถ้าเกิดเข็มมันนิ่งก็ตรงใช้ได้ ถ้าเกิดเข็มมันไม่นิ่งก็ปรับหานิดนึงนะครับผม แต่แต่แต่นะครับ เราจะปรับนะครับ ให้ตามแข้งเดิมนะ ที่ยังไม่ได้ใช้งานอันนั้นคือตรง เราจะปรับอันนี้ตรงไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาแข้งนี้ใส่ตั้งศูนย์ไปนะครับ เข็มมันได้ตรงนะครับ ผมเอาออกปุ๊บเอาแข้งตัวใหม่ใส่เข้าไป นะครับ แข้งเดิมศูนย์อ่ะโอ้มันตรงตัวเลขเท่ากันใช้ได้ แต่ถ้าเกิดว่า ตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปตรงเอาตัวใหม่ใส่เข้าไปเข็มเหวี่ยงนะครับ ใช้ไม่ได้นะครับ ต้องตั้งจากแข้งเดิมโรงงานนะครับ แล้วก็เอาแข้งตัวนี้ใส่ไปนะครับ ผม มันถึงจะตรงเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็ตีบ่าแข้งนะครับ งานละเอียดนะครับ หลายคนบอกว่าแถวบ้านผมตีสองสามร้อยนะครับ ผม นะ ก็ผมเคยลองแล้วนะครับ <laughs> ใช้ไม่ได้ครับผมบางบางที่นะ บางที่ก็ทำร้อยห้าสิบก็ใช้ได้ บางที่ก็สามร้อยห้าร้อยใช้ได้ครับ แต่บางที่อ่ะ แค่เหล็กบ่าแข้งตัวเนี้ย นะครับ ก็หลายร้อยแล้วต่อพันก็มีนะครับผมต้องมาคว้ามาอัดมาได้ตัวเลขอีกนะครับ แล้วก็ถ้าใช้ไม่ได้เนี่ยทิ้งแข้งเลยนะสองพันกว่าเนี่ยทิ้งเลย นะครับ อ่า ถ้าเป็นร้อยสิบไอประวานอะไรก็ถูกหน่อย ถ้าเป็นมังลมก็งานเข้าอะครับ ข้างละพันกว่าสองพันกว่านะครับผม เว็บร้อยโดนไปแล้วครับ คู่ละห้าพันนะครับ ไม่ได้ตีเบี้ยวนะครับทำของลูกค้าหายซื้อใช้ <laughs> ลูกค้าเอามาทิ้งไว้สามปีนะครับ แล้วไม่มาเอาครับผม ออกมาเอาเราก็ให้เงินไปซื้อใหม่เลยนะครับผม ก็เป็นลูกค้าประจำอ่ะนะ เขาไปเที่ยวมานะครับ ก็ตัวนี้สำคัญนะครับ ที่ร้านผมนะครับ รับทุกงาน นะครับผม รับทุกงานนะครับ เชื่อมพอกย้ายขยายนะครับ กลึงเชื่อมมิลลิ่งนะครับ ทำรถรถก็ทำทั้งรถเดิมรถ modify นะครับ กลึงเชื่อมกัดเป่า เว้าเป่าดัดนะครับผมทำหมดเลยยกเว้นไอ้นี่พ่นสีไม่ทำครับ เพราะว่าอันตรายต่อปอดครับ <laughs> เนี่ยงานเกี่ยวกับอะไหล่นะครับ มอไซค์นะครับ รับทุกรุ่นนะครับผม สอบถามกันได้ครับ เรื่องของเวลาก็นะครับ เร็วบ้างช้าบ้างนะครับ ถ้าอันไหนส่งมาเกิน สองสัปดาห์กรุณาโทรหานะครับบางทีพัสดุของท่านอาจจะ สูญหาย <laughs> หรือว่าไปหมกอยู่ที่ไหนสักแห่งนะครับผม ก็โทรมานะครับผม ถ้าของใครมาถึงเนี่ยแบบเนี้ยมาวันเนี้ยนะครับก็จัดให้เลยแกะทำให้เลยถ้าเยอะเกินก็ทำพรุ่งนี้นะครับอย่างงานชุดงานเซ็ตเนี่ยก็อาจจะช้านิดนึงหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์นะครับแต่ว่าไม่เกินนี้ถ้าเกินนี้โทรหาได้เลยนะครับผม เบอร์ก็นะครับ ในเพจโรงกลึงช่างต้อมเลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมก็จะความไปเรื่อยนะครับนี่ก็สองคู่อ่าสองข้าง นะครับสามข้างหนึ่งคู่กับอีกหนึ่งข้าง นะครับงานบ่าแข็งนะครับเนี่ยครับ จัดให้ครับเนี่ยพวกเชื่อมพอกอย่างเงี้ยนะครับ โอกาสบิดเบี้ยวสูงเพราะว่าใช้ความร้อนในการเชื่อมนะครับตีปอกสองจังหวะก็รับนะครับตัวนี้เดี๋ยวจะยัดปอกให้แล้วนะครับ ตีปอกสองจังหวะสี่จังหวะนะครับเดี๋ยวจัดให้นะครับผมเนี่ยครับ งานตีปอกรถเดิมๆผมก็รับนะครับเนี่ย standard เลย นะ งาน standard ผมรับหมดเลยนะครับผม อันนี้งาน open นะมีโอร้อยยี่สิบห้าลูกหกหก งาน open ผมก็รับนะครับส่วนมากจะรับงานพวกนี้อยู่แล้ว open นะครับ ยืดครอบถ่วงเชื่อมพอกย้ายขยายนะครับผม เนี่ยไองานที่เขาไม่ทำกันอะโทรมาหาผมนะครับผมทำหมดนะครับแต่งานที่เขาทำกันอะทำแถวบ้านบ้างก็ได้ครับผมแต่ว่าไองานที่มันยากๆอะนะครับเอาไม่ผมทำดีกว่าครับผมชอบนะครับผม ก็ อันนี้ก็เป็นงานข้อเหวี่ยงนะครับ เจาะถ่วง สองวันเสร็จนะครับผม แต่ตัวนี้ทำริมด้วยนะริม คัดมือกันขาดเจาะถ่วงแล้วก็ยืดด้วยนะสองวันเสร็จ นะครับเนี่ยเนี้ยมาครึ่งวันก็จะเสร็จแล้วนะครับ ช่างผมไวครับทำไวมากครับ ยิ่งกลางคืนนี่ครับแป๊บเดียวครับไม่ค่อยนอนครับ แป๊บเดียวครับ แต่ถ้าวันไหนอะ ล้านะครับสองสามวันแล้วครับค่อยเจออีกทีนะครับผมงานก็จะยืดไปหน่อยนึงนะครับแต่ถ้าฟิตๆแบบนี้มานะครับกี่ตัวก็เสร็จหมดครับ